สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็มีลูกค้าผู้โชคดีนะคะ เดินทางมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เพื่อมารับนะคะนี่เลยนะคะ ทองคำนะคะที่หยิบไปประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกลูกค้ากันค่ะ ลูกค้าออกรถอะไรไปคะ
รถอีซูซุตอนเดียวครับผม
ค่ะ แล้วลูกค้าได้รู้จักกับเสรีไทยได้ยังไงคะ
พอดีมีคนแนะนำมา
อ๋อ ก็คือรู้จักจากมีผู้แนะนำนะคะจากการที่มารับรถไปนะคะ
ครับ
จนถึงวันนี้ค่ะ จากเดือนกุมภาพันธ์รถใช้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ดีมากครับเหมือนเป็นสภาพมือหนึ่งเลย
อ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ รถใช้ดีเป็นรถตอนเดียว
ครับผม
นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็โชคดีนะคะ ได้นี่เลยนะคะ หยิบได้รางวัลเป็นทองคำนะคะ สองสลึงนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ก็รับมอบนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ